ก็ถือว่าในเวลาเพียงแค่ สาม สัปดาห์นะครับไทยลีกมีกุนซือที่ตกงานไปแล้ว สี่ คนนั่นเองนะครับที่ฮือฮาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรางวัล MVP หรือว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ไทยลีกกันก่อนนะครับโอ้โหก็เป็นช่วงเวลาที่ปลดโค้ชกันแบบรัวๆเลยนะครับล่าสุดเองนะครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับกุนซือของลำพูนวอริเออร์ก็แสดงความรับผิดชอบนะครับต่อผลงานที่ผ่านมานะครับได้ลาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับซึ่งทางสโมสรลำพูนวอริเออร์เองก็ได้แถลงการนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางโค้ชโอ่งด้วยนะครับโดยโพสต์แถลงการนั้นบอกว่าขอบคุณทุกความทุ่มเทที่โค้ชมีให้กับสโมสรมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอให้โค้ชประสบความสำเร็จต่อไปในวันข้างหน้าและเราจะติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับโดยโค้ชโอ่งนะครับคุมทีม สิบสอง นัดที่ผ่านมาพาราชันโคขาวชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จมบ๊วยของตารางคะแนนอยู่ณวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโค้ชโอ่งเนี่ยก็เป็นตัวเต็งที่จะโดนไล่ออกตั้งแต่ห้าเกมแรกแล้วนะครับแต่ว่าซึ่งทางลำพูนก็ให้โอกาสมาอยู่พักหนึ่งแล้วครับสุดท้ายเองก็มารับผิดชอบผลงานในช่วงหลังจบเกมนัดที่ สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก็ถือว่าในเวลาเพียงแค่สามสัปดาห์นะครับไทยลีกมีกุนซือที่ตกงานไปแล้ว สี่ คนนั่นเองนะครับก็เริ่มตั้งแต่มาโกโตะเทกุรามุริของ บี จี นะครับแล้วก็คาร์ลอสเอดูอาโดของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับต่อมาเนี่ยเป็นโค้ชวังทวัชชัยดำรงองค์ตระกูลของหนองบัวแล้วก็ล่าสุดเป็นโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเคสที่เจ้าตัวรับผิดชอบผลงานลาออกเองก็ถือว่าหลังๆเองการทำงานของโค้ชโอ่งเนี่ยจบด้วยการลาออกเกือบทั้งหมดเลยนะครับในสามหนที่ผ่านมาหลังจากที่เคยพา บี จี คว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับสามครั้งที่ลาออกมาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปีก่อนนะครับคุมท่าเรือได้แค่สิบเอ็ดเกมก็ลาออกนะครับกลับไปคุม บี จี ได้ห้านัดก็ไปอีกนะครับมาเที่ยวนี้คุมลำพูนสิบสองนัดก็ลาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สถานีต่อไปเจ้าตัวจะไปรับงานไหนต่อก็รอชมแล้วกันขณะเดียวกันลำพูนวอริเออร์แฟนๆก็รอลุ้นกับโค้ชคนใหม่ว่าจะเป็นใครอย่างไรดูแล้วบอร์ดบริหารก็น่าจะต้องหาโค้ชใหม่มาแทนที่แล้วก็กู้สถานการณ์ให้กลับมาฟื้นคืนชีพให้ได้นั่นเองสำหรับ ลำพูนวอริเออร์เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ ไปต่อกันที่เจลีกกันหน่อยนะครับล่าสุดมีงานประกาศรางวัลเจลีกอวอร์ดซึ่งแฟนคอบอลเจลีกก็คงจะพอทราบไปแล้วนะครับว่าใครได้รางวัลนี้บ้างนะครับที่ฮือฮาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรางวัล MVP หรือว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ปรากฏว่าเป็นโทโมกิอิวาตะนะครับกองหลังของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซิลไปครองเลยก็ถือว่าเหมาะสมนะเพราะผลงานปีนี้ของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าคงเส้นคงวาอย่างมากเลยก็แล้วก็เป็นแข้งสารพัดประโยชน์เลยนะครับเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กเซนเตอร์ตัวกลางแล้วรวมไปถึงกองกลางตัวรับก็เล่นได้หมดเลยนะฮะปีนี้เนี่ยเจ้าตัวลงเล่นไป สามสิบสอง นัดยิงไปสองประตูนะครับก็เป็น อีกหนึ่งแข้งที่อันเก้ปอสเตโคกูก็ถือว่าตาถึงนะครับไปดึงมาจากโออิตะทริตะเมื่อซีซั่นก่อนนะครับถือว่าเป็นผลงานที่อันเก้ทิ้งไว้อีกหนึ่งคนนะครับก่อนที่จะอำลาไปคุมทีมเซลติกนั่นเองนะครับก็อิวาตะเนี่ยเคยร่วมงานกับฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่โออิตะด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแข้งเด็กปั้นอยู่ที่นั่นนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ย้ายมามารินอสนะครับเมื่อปีก่อนก็ได้ร่วมงานกับธีราทรบุญมาทันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ได้รางวัลนี้ในรอบ สิบหก ปีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนนี้อย่างที่เรารู้กัน เอ็ม วี พี เจ League เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม่ก็ดาวซันโวแล้วก็เป็นแนวรุกอะไรประมาณนี้อยู่ประจำเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ได้รางวัลนี้ในรอบหลายปีเลยนะครับซึ่งกองหลังคนล่าสุดที่ได้เนี่ยเป็นทูริโอทานากะนะครับตำนานของอุระวะเรสเคยได้รางวัลนี้เมื่อปี สองพันหก นั่นเองก็เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วนั่นเองนะครับอีกหนึ่งรางวัลที่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะครับนั่นก็คือดาวซันโวนะครับตกเป็นของเตียโกซันตาน่านะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลของชิมิสึเอสเพานะครับยิงไปแค่ สิบสี่ ลูกนั่นเองก็ถือว่าน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เจลีกเลยที่ที่มีดาวซันโวยิงน้อยแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยทีมต้นสังกัดของเขาอย่างชิมิสึเองก็ตกชั้นไปด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่ทีมกองหน้าจากทีมตกชั้นได้รางวัลดาวซันโวปีนี้ไปครองนั่นเองนั่นก็คือบทสรุปของเจลีกอวอร์ดในปีนี้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ